นี้ก็มีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาเข้ามาใหม่หลากหลายรายการทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับเหรียญเสมาจุฬามณี
ครับ อืม
องค์นี้เป็นเนื้อนวะพายทองปะฉลุ
ครับ อืม
สร้างเพียงสามร้อยหกสิบห้าองค์ถือว่าหาชมได้ยากมากครับ
ครับ อืม
แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับเหรียญพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์เป็นเนื้อเงินลงยาสีแดง
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งเนื้อนวะลงยาสีแดง
โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย
ออยู่ในชุดกรรมการนะครับหนึ่งชุดจะมีสี่เหรียญแต่วันนี้เราได้มาเพียงสองเหรียญนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับเข้ามาใหม่
อืม
สดสดร้อนๆเหรียญพันพันล้าน
อ่า
มีทั้งเนื้อนวะลงยาสีแดงแล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับเนื้อนวะพายเงิน
อ๋อ ครับ
แล้วก็เนื้อหลักอีกหนึ่งรายการ
อืม
เนื้อเงินหน้ากากทองคำ
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับ
เหรียญอะไร
เหรียญอายุวัฒนะมงคลเจ็ดสิบแปด
อืม
หลังเสือ
ครับ
นี่ครับแล้วก็จะมีทั้งนี่เลยครับเหรียญที่ลูกศิษย์ลูกหาให้การตอบรับดีมาก
อืม
นั่นก็คือเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติมีทั้งเนื้อนวะมหามวลสาร
ครับ อืม
เนื้อนวะหน้ากากเงิน
อืม
แล้วก็อีกหลายรายการสักครู่รีวิวให้ชมครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผม Sornor Channel นะครับในเพจฟอร์ม YouTube นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมพระเครื่องของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับที่เดิมนะครับร้านแจ็คเสมานะครับ วันนี้ก็มีหลายรุ่นนะครับที่ทางร้านแจ็คเสมาจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ แล้วก็ทุกรายการนะครับทางร้านแจ็คก็มีแจ้งราคาให้นะครับ ท่านผู้ชมก็ชมนะครับว่ารายการไหนที่ถูกใจราคาที่ทางร้านแจ็คแจ้งไปเป็นราคาที่เราพอที่จะเช่าบูชาและจ่ายไหวก็สามารถที่จะทักทางไลน์หรือโทรทักไปคุยกับทางร้านแจ็คเสมาได้นะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะมีเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ขึ้นให้นะครับ วันนี้จะมีรุ่นไหนที่ถูกใจกับกันบ้างนะครับ ไปชมพร้อมกับผมเลยครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงทางร้านแจ็คเสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปพูดคุยทักทายกับแจ็คเสมากันนะครับ สวัสดีครับแจ็คเสมา
สวัสดีครับพี่สนิทสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี Sornor Channel ด้วยนะครับ
ครับ
ก็เช่นเคยครับวันนี้ก็ทางร้านเรามีวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทพระผู้มากด้วยเมตตาพระผู้มีฌานอย่างรู้มาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี เช่นเคยครับผม
ครับไปชมรายการแรกกันครับว่าเป็นรุ่นไหน
นี่เลยครับขอนำเสนอเป็นรายการแรกเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญเสมาจุฬามณีหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อนวะพายทองปะฉลุปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
จำนวนการสร้างสาม ร้อยหกสิบห้า องค์
อืม
องค์นี้หมายเลข สามสี่สอง
ครับ
รุ่นจุฬามณีหลวงปู่ได้บอกคนขับรถของหลวงปู่ให้หามาห้อยคอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านทำไว้ให้ดีแล้ว
ครับ
รุ่นจุฬามณีเป็นรุ่นไหว้ครูรุ่นแรกของธรรมอุทยาน
อืม ครับ
เป็นเหรียญเสมารุ่นแรกของธรรมอุทยานปลุกเสกใต้รูปเหมือนหลวงปู่รุ่นแรกของธรรมอุทยาน
ครับ อืม
ที่มาของรุ่นจุฬามณีผ
อืม
้ละผู้สร้างเล่าว่าพอเดินทางไปถึงธรรมอุทยานนั่งลงกับหลวงปู่หลวงปู่หยิบกระดาษกับปากกาเขียนยันพระคาถาและตั้งชื่อรุ่นให้โดยที่ยังไม่ได้ขอท่าน
อ่า
หลวงปู่เมตตาเขียนยันให้ตั้งชื่อรุ่นอ่าให้ชื่อว่าจุฬามณีครับ
นี่นะ
นี่ครับ
ครับ
อ่าเป็นเหรียญปะฉลูนะครับนี่ครับเป็นสามชิ้นป้ระกบนี่ครับ
โอ อ๋อนี่นะ
หนึ่งชิ้นประกบหนึ่งชิ้นประกบ
อ๋อครับ
นี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นประกบด้านหลังอย่างนี้นะครับ
อ่า อ่าครับ
นี่ครับลักษณะเหรียญนี่เป็นเหรียญทรงเสมา
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
อืม
ตอกโค้ดกำกับบริเวณเหนือศีรษะหลวงปู่เล็กน้อยนะครับ
ครับ
เป็นหูตันด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลาปรากฏชื่อรุ่นจุฬามณีรวยล้านล้านตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้หนึ่งตำแหน่ง
อืม อืม ครับ
ตอกหมายเลขสามสี่สองกำกับบริเวณนี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิม
ครับ
พร้อมกล่องเดิมนี่ครับ
อืม
ไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
หาชมได้ยากมากแล้วครับเสมารุ่นนี้ไม่ค่อยมีหมุนเวียนในสนามนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไวใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเหรียญพัดยศเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยาสีแดง
ครับ
ลงยาจีวรเหลืองปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
จำนวนการสร้าง หนึ่งพันห้าร้อย ชุดแยกจากชุดกรรมการนะครับหมายเลขหนึ่งสี่สามเก้า
ครับ ครับ
นี่ครับที่บอกว่าเป็นชุดกรรมการก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับเป็น
อ๋อเป็นกล่องแบบนี้เนาะ
มีสี่เนื้อ
ครับ
นี่ครับได้แต่เราได้มาเพียงสองเนื้อ
อ่า
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงพัดยศ
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาครึ่งองค์แบบหลับตาภาวนา
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลา
อืม
ปรากฏชื่อรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ตอกโค้ดพระธาตุหมื่นหินกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะต่อโค้ดกรรมการเป็นหยดน้ำกำกับบริเวณนี้อีกหนึ่งตำแหน่ง
ครับ
ตอกหมายเลขหนึ่งสี่สามเก้ากำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นคาถาหัวใจคาถาพลิกแผ่นดิน
อืม
นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาลาหุสุริยังจันทังปมุจจสุ
ครับ ครับ
เนื้อเงินลงยาสีแดงเนี่ยสภาพสวยคมจมูกโด่งทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเนื้อนวะลงยาสีแดง
โอ้
ลงยาจีวรสีเหลือง
ครับ
หมายเลขเดียวกันเลยนะครับ
อืม
เนื้อนวะเนี่ยทางร้านเราออกให้บูชาเพียงองค์ละ สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับสวยงามทีเดียวครับนี่ครับ
อืมครับ
สวยจัดประหลัดบอกนะครับ
ครับ
นี่ครับออกให้บูชาเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีอย่างละองค์นะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเหรียญเศรษฐีเจ็ดเจ็ดหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็น เนื้อชนวนแช่น้ำมนต์แจกทานปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อืม ครับ
จำนวนการสร้างเพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ
ครับ
นี่ครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับหลวงปู่บอกว่าใครมีไว้บูชาสีบ่อึดบ่อยาก
อืม
มีโชคมีลาภเจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง
ครับ
อาเหรียญจีวรเหรียญหลวงปู่ห่มจีวรเฉวียงบ่านั่งเต็มองค์ด้านหลังจะเป็นพระศิวลียืนประทับถือไม้เท้าพญานาค
ครับ อ๋อ
พระมหาสาวกผู้เป็นเอกทัศน์
ครับ
ผู้เลิศในทางลาภมากครับนี่ครับ
อืม ครับ
ลักษณะเหรียญก็เป็นเหรียญอ่า รูปไข่ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
ครับ
ด้านหลังก็ยังที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ
อืม
ก็จะต่อโค้ดถุงเงินแล้วก็ต่อคำว่าแจกทานด้านในนะครับ
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ
อืม
สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับทักก่อนได้ก่อนนะครับ รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเหรียญพันพันล้านหลวงปู่ศิลาสิริจันโท องค์นี้เป็นเนื้อนวะเนื้อนวะลงยาสีแดงปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ อืม
จำนวนการสร้างหกร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ
ครับ
องค์นี้หมายเลขห้าหนึ่งห้านะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หูเชื่อม
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาลักษณะนั่งสมาธิแบบครึ่งองค์
ครับ
ต่อโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
ด้านหลังก็จะปรากฏชื่อรุ่นพันพันล้าน
ครับ
ก็จะตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ก็ปรากฏว่ารวยเงินโกดล้าน
อืม
บริเวณนี้ก็ปรากฏว่า ถวายซื้อที่ดินสองห้าหกหก
ครับ
เนื้อนวะเนี่ยสภาพสวยคมจมูกโด่งผิวเดิมๆพร้อมกล่องเดิม
อืม ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับก็ยังอยู่ที่เหรียญพันพันล้าน องค์นี้เป็นเนื้อนวะพายเงิน
อืม
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
จำนวนการสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
อืม
องค์นี้หมายเลขหนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะครับ
ครับ
ลักษณะเหรียญก็เป็นเหมือนกันเลยครับผมนี่ครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อม
อืม ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบครึ่งองค์ต่อโค้ด
ครับ อืม
กำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
เนื้อนวะพายเงินนี่เก๊ได้ยากมากครับนี่ครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เนี่ยนะ ครับ
นี่ครับด้านหลังก็จะตอกหมายเลขหนึ่งสองศูนย์ศูนย์กำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ถือได้ว่าผ้าสวยเบอร์สวยกันทีเดียว
อืม
สภาพสวยเดิมนอนกล่องเดิมไม่ผ่านการใช้
อ่า ครับ
จมูกโด่ง องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ แปดพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับก็ยังอยู่ที่เหรียญพันพันล้านแต่ก็เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ
ครับ
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
จำนวนการสร้าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข สองหนึ่งศูนย์ นะครับ
อืม
นี่ครับองค์นี้ก็สภาพสวยคม
ครับ อืม
จมูกโด่ง
ครับ
ตอกโค้ดวสกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้
อืม
ด้านหลังก็
ครับ
นี่ครับสภาพสวยเดิมๆไม่ผ่านการใช้การบูชา
อืม ครับ
เลี่ยมกันน้ำพร้อมบูชาได้เลย
ครับ
มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
เนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ยทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอนี่เลยครับเหรียญที่กำลังมาแรงเขาเรียกว่าเหรียญอายุวัฒนะมงคลเจ็ดสิบแปดหลังเสือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อฝาบาทปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
จำนวนการสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข สี่สิบสาม
ครับ
ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญรูปไข่หูตัน
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์ด้านด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันอ่ายันหัวเสือตอกโค้ดสลอกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ตอกหมายเลข สี่สิบสาม กำกับบริเวณใต้หัวเสือ
อืม
ด้านบนก็จะปรากฏชื่อรุ่นอายุวัฒนะมงคลเจ็ดสิบแปด
ครับ
เป็นเหรียญรุ่นเดียวที่หลวงปู่ใช้ทำน้ำมนต์
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ อืม
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีสององค์นะครับทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับนี่เลยครับเหรียญที่หลวงปู่บอกว่าคันอยากรวยให้หอยเหรียญยืน
อืม
ไผหล่มลุกคุกข้านให้หอยเหรียญยืนเด้อ
ครับ
เขาเรียกว่าเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติหลวงปู่ศิลาสิริจันโทองค์นี้เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงิน
อืม
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
จำนวนการสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลข สองสองเจ็ด
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงลี
อ่า
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลายืนถือไม้เท้า
ครับ
บ่งบอกถึงความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน
อืม ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันพระพุทธเจ้าสิบชาติตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับ
อืม
นี่ครับองค์นี้สภาพสวยเดิมไม่ผ่านการใช้เลี่ยมตลับทองอิตาลีกันน้ำพร้อมบูชาได้เลย
ครับ
ไม่ใช่ทองคำแท้นะครับเป็นตลับทองอิตาลี
อืม อืม
ฝังเพชรรัสเซีย
ครับ
นี่ครับไม่ลอกแต่ก็อาจจะมีดำบ้างแล้วก็จำนำไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
สภาพสวยเดิมเลี่ยมตลับทองกันน้ำพร้อมบูชาได้เลย
ครับ
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับมีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
นี่ครับอยากแนะนำมากครับองค์นี้สวยจัดเลยเขาเรียกว่าเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาติหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อนวะมหามวลสารปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม ครับ
จำนวนการสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์
ครับ
องค์นี้หมายเลขแปดเจ็ดเจ็ด
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับนี่ครับแต่เนื้อนวะมวลมหามวลสารนี่จะผิวพรรณนี่สวยงามมาก
ครับ อืม ครับ
ออกแก่ทองออกโซนชมพู
อืม อืม
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลาหรือเป็นยันพระพุทธเจ้าสิบชาติ
ครับ
ตอกโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ตอกหมายเลขแปดเจ็ดเจ็ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
สภาพสวยมากเลี่ยมตลับทองอิตาลีกันน้ำพร้อมบูชาได้เลย
ครับ
นี่ครับใครอยากรวยลองไปบูชาดูครับ
อืม
องค์นี้ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับของดีราคาเบาพุทธคุณเกินราคาเขาเรียกว่าสมเด็จแหวกม่านแหวกอุปสรรคหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเป็นเนื้อดินเผามวลสารดินวัดท่าสะแบง
ครับ อืม
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจำนวนการสร้าง สองหมื่น องค์
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสององค์ก็จะมีหมายเลขสามสามแปดศูนย์
อืม
และก็หมายเลขหนึ่งสองสี่ห้าเก้านี่ครับ
ครับ
สมเด็จแหวกม่านเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้ผู้ครอบครองนั้นได้รับการยกย่องและมีชื่อเสียงในด้านที่ดี
อืม
ช่วยส่งเสริมทำให้ครอบครัวมีความรักและสามัคคีปองดองต่อกัน
ครับ
ช่วยส่งเสริมในด้านของการทำงานช่วยให้ลาภยศตำแหน่งและการงานดีขึ้นครับ
ครับ
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสององค์
อืม
เป็นเนื้อดินเผานะครับ
ครับ
นี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นอ่าคล้ายๆกับสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยเป็นพระพุทธนั่งมารวิชัยแล้วก็จะมีซุ้มรัศมีนะครับ
อืม ครับ อ่าฮะ
ด้านหลังก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลา
ครับ
แล้วก็จะมีหมายเลขยิงเลเซอร์กำกับบริเวณนี้นะครับ
อ่าฮะ
นี่ครับถือว่าเป็นสมเด็จสามพิมพ์
อืม
นี่ครับมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีสององค์นะครับใครไวใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเหรียญอุดมทรัพย์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อ่าฮะ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงลุ้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ อืม
จำนวนการสร้าง ห้าพัน องค์
อืม
องค์นี้หมายเลขสองหกแปดเจ็ด
ครับ
เหรียญอุดมทรัพย์ความประทับใจและความเมตตาของหลวงปู่เอาล่ะใช้ได้แล้ว ทักแล้วขลังแล้ว
ครับ
วันนั้นท่านอารมณ์ดีตลอดยิ้มหัวเราะนี่ครับ
อืม
ลักษณะเหรียญก็จะเป็นเหรียญคล้ายกับเหรียญหมุนเงินหมุนทอง
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
อืม
ตอกโค้ดกำกับบริเวณเหนือหัวไหล่เล็กน้อย
ครับ
ตอกหมายเลขกำกับบริเวณนี้นะครับนี่ครับ
อืม
ด้านหลังก็จะเป็นยันถุงเงินถุงทอง
ครับ
ปรากฏชื่อรุ่นอุดมทรัพย์
อืม
วันนี้เนื้อทองแดงลุ้งเนี่ยทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสามองค์
อ่าฮะ
นี่ครับสภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมทุกองค์
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีสามองค์นะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
แล้วก็จะมีเนื้อทองแดงผิวไฟด้วยนะครับหนึ่งองค์นี่ครับทองแดงผิวไฟ
อ่าฮะ โอ้ ครับ
ก็ออกให้บูชาเท่ากันเลยครับ
ครับ
หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
นี่ครับทองแดงผิวไฟหนึ่งองค์นะครับ
อือฮึ
ทักก่อนได้ก่อนนะครับ
ครับ
รายการต่อไปครับ
ครับ
ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับอ่าเขาเรียกว่าพระปิดตาปลดหนี้แช่น้ำมนต์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อผงไม้ตะเคียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม ครับ
จำนวนการสร้างแปดร้อยองค์อ่าลักษณะก็จะเป็นอ่าพระปิดตาลอยองค์
อ่าฮะ
คล้ายๆกับปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะ
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันเหนือดวง
อืม
หรือที่หลวงปู่เรียกว่ายันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียว
ครับ
ความหมายของยันคนสามบ้านกินน้ำบ่อเดียวก็คือสิ่งที่ดีๆรวมอยู่ในที่นี่หมดแล้ว
อืม
ด้านบนก็จะปรากฏชื่อรุ่นปลดหนี้
ครับ
องค์นี้สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิม
อ่าฮะ
ไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ถ้าก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการต่อไปครับขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญหน้าวัวหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
ครับ
องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จำนวนการสร้าง
อืม
สี่พันสองร้อย องค์
อืม
วันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสององค์
ครับ
ก็จะมีหมายเลขสามหกสามสี่
อืม
หมายเลขสองหกหกหกนี่ครับ
อืม
ลักษณะเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญทรงอ่าอาจจะเรียกว่าทรงหน้าวัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
ครับ
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลาหน้าตรงครึ่งองค์
อืม
ตอกโคดสอดาวกระจายกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะตอกหมายเลขกำกับบริเวณเหนือหัวไหล่เล็กน้อยด้านบนก็ปรากฏอายุหลวงปู่เจ็ดสิบเจ็ดปี
อืมครับ อืม
ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นยันครูหลวงปู่ศิลานะครับนี่
ครับ
นี่ครับวันนี้ทางร้านเรามีมาแบ่งด้วยกันสององค์นี่ครับสององค์
อืม
สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมไม่ผ่านการใช้การบูชา
ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีสององค์นะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
รายการสุดท้ายของ อี พี นี้
ครับ
ขอนำเสนอเป็นนี่เลยครับเขาเรียกว่าเหรียญสาริกาลิ้นทองหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อืม
องค์นี้เป็นเนื้อเงินลงยาสีเขียวหน้ากากทองคำ
ครับ อืม
แยกจากชุดทองคำ
อืม
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
จำนวนการสร้างเพียงหกสิบห้าชุดเท่านั้น
อืม
องค์นี้หมายเลขสิบสอง
ครับ
ลักษณะเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญทรงกลม
อืม
ปรากฏรูปหลวงปู่ศิลานั่งสมาธิแบบเต็มองค์
ครับ
ห่มคลุมแบบพระทางเหนือ
อืม
ต่อโค้ดกำกับบริเวณนี้นะครับ
ครับ
ด้านบนก็จะปรากฏฉายาหลวงปู่สิริจันโท
อืม ครับ
ด้านล่างก็ปรากฏพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
ด้านหลังก็จะเป็นยันสาริกาคู่
อืม
ก็จะต่อโค้ดกำกับบริเวณนี้หนึ่งตำแหน่ง
ครับ
แล้วก็จะต่อโค้ดกำกับบริเวณนี้อีกหนึ่งตำแหน่ง
ครับ
ต่อโค้ดสลอกำกับบริเวณนี้อีกหนึ่งตำแหน่ง
อ่าฮะ
ตอกหมายเลขสิบสองกำกับบริเวณนี้อีกหนึ่งตำแหน่ง
ครับ
พุทธคุณของเหรียญรุ่นนี้ก็จะเด่นทางด้านเจรจาพาทีเจรจาค้าขาย
อืม ครับ
นี่ครับเมตตามหาเสน่ห์เรียกได้ว่าพบทุกด้าน
อืม
องค์นี้สภาพสวยเดิมนี่ครับสวยเดิมๆอ่าเป็นเนื้อเงินพื้นอ่าลงยาสีเขียวหน้ากากทองคำแท้
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
ทางร้านออกให้บูชาเพียงองค์ละ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
ครับ
มีองค์เดียวนะครับใครไว้ใครได้ทักก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยครับผม
ครับ
วันนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาทางร้านเราก็จะมีมาแบ่งปันประมาณนี้ครับผม
ครับ ท่านผู้ชมเป็นไงบ้างครับ แต่ละรายการถูกใจรายการไหนนะครับ ก็สามารถทักแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ เขาก็จะให้ไว้นะครับ ก็ทักมาหาเขานะครับ แอดมานะครับ แต่ละรายการนะครับ ราคาที่แจ้งไว้นะครับ รายการไหนถูกใจราคาที่เราพอใจและจ่ายไหวนะครับ ก็ทักมาเลยนะครับ ที่ร้านแจ็คเสมานะครับ ทุกรายการนะครับ ทางร้านแจ็คเสมารับประกันทุกรายการนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปขอเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ติดต่อคุยกับแจ็คโดยตรงดีกว่าครับ
เบอร์โทรผมนะครับสามารถโทรมาได้ที่
ครับ
ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
ไอ ดี Line ให้ติ๊กตรง ไอ ดี แล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม เก้า
ครับ
ท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลอยากจะมาชมองค์จริง สามารถมาชมองค์จริงได้ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิ ชั้น สาม ปากซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ร้านผมเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่
ครับ
สิบเอ็ดโมงถึง ห้าโมงเย็นครับผม
ครับ ก็นี่แหละครับ สามารถติดต่อทางร้านแจ็คนะครับ ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ที่เขาให้ไว้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ฝากติดตามในเพจฟอร์ม YouTube นะครับ แจ็คเสมา เอฟ ซี นะครับเขาก็มีช่องนะครับสามารถติดตามไปดูได้นะครับ ในส่วนช่อง Sornor Channel นะครับก็วันนี้ก็นำมาให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ได้ชมกันแล้วนะครับ รายการวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ก็ขอขอบคุณทางร้านแจ็คเสมาด้วยนะครับที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับทางช่องก็ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ